วัสดี FC ทุกท่านนะครับผมพี่ๆน้องทุกท่านวันนี้ก็จะไปศูนย์ปฏิบัติธรรมนะผมไม่ได้เป็นเด็กนักเรียนหนึ่งวันนะครับผมก็เอาบุญกุศลมาฝากเนาะก็ยังขัดเกลาไปเรื่อยๆยังมีลบลบละลบกดลงอยู่ วันนี้ก็จะมาบอก FC ทุกท่านว่าผมก็มีกลุ่มเอ่อเกี่ยวกับการทำเสวนาธรรมเนาะหรือว่าสนทนาธรรมก็มีตื่นรู้สู่พระผู้สร้างเอ่อ จิตโพธิแล้วก็เอ่อห้องวีแกนหรือว่าสิริอริยานะผมก็เป็นกลุ่มสมาธิหรือว่าสนทนาธรรมทั้งในและต่างประเทศทีนี้ อ่าช่องของผมเนี่ย Everything เอ่อ Everything is delightful เนี่ยก็จะเป็นหรือว่าทุกสิ่งล้วนน่ายินดีเนี่ยก็จะเป็นช่องที่แบบว่าผมจะปิดโฆษณา เพื่อไม่ให้เสียอรรถรสในการทำสมาธิหรือว่าสนทนาธรรม ทีนี้ อ่ามันจะมีวิดีโอเอ่อโฆษณาช่วงต้นเริ่มต้นหรือว่าช่วงท้ายขอความ FC ทุกท่านนะพี่น้องทุกท่านก็ อ่าดู เรียกว่าดูโฆษณาให้จบก่อนนะครับผมเพื่อสนับสนุนในเรื่องของการเอ่อทำคลิปวิดีโอในเรื่องของอ่าแอปตัดต่อนะผมเพราะว่าแอปตัดต่อต้องใช้ อ่าประมาณนี้นิดหน่อยนะครับผมก็สวัสดีครับ